แจกเคล็ดลับนะครับสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นที่เป็นกุญแจ keyless แล้วถ่านหมด เราจะขับรถยังไง นี่ อันนี้แบงค์ถอดถ่านให้ดูเลย ให้เห็นจะชัดเลยครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ทุกรุ่นนะครับ จะมีวงแหวนรับสัญญาณอยู่ อ่า วงแหวนรับสัญญาณหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ อันนี้คือวงแหวนรับสัญญาณนะ แต่ละรุ่นจะอยู่ไม่เหมือนกัน บางรุ่นก็อยู่ใต้เบาะ บางรุ่นก็อยู่ตรงด้านหน้า บางรุ่นก็อยู่ตรงหน้าคอนโซล ตรงชิวหน้า ก็คือเวลาแบงค์ปล่อยรถอะแบงค์ก็จะอธิบายลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันแต่ละรุ่นมันวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราเอากุญแจนะครับมาไว้ใกล้ๆกับบริเวณรับสัญญาณ จากนั้นเรากดเปิดหนึ่งครั้ง อ่า นี่ฮะ รถก็จะสามารถเปิด และสตาร์ทเพื่อทำการขับขี่ได้ อันนี้เป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แบงค์หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อย แต่ถ้าในอนาคตแบงค์มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะพยายามมาแชร์ให้พี่ๆดูนะครับ กดติดตามเพจเบย์บาร์แซงไว้เลยครับ ขอบคุณครับ